นี่ดิ
นั่นแหละดินเดียวๆนะ มันไม่
บ่ขาดใหญ่มันตี
บ่ยังแหพ่อใหญ่
เนี่ย
<laughs> ออกมาแล้ว
พูดปลาดุกให้เต็มโกน
อืม
มันมี
เอาออกเลย
อัดอยู่หรอวะ
แน่แน่แน่
อัดบ่แหละ
อัดอยู่ มันจะออกทั้ง เป้านี่เว้ยขึ้นมา
นี่นะดูมานะ
อุ้ย
โอ้ยดุกโอ้ย
มันเนี่ยนะ
ที่สองสาม
เออ
พี่เกตมาถ่าย
มาถ่าย ถ่ายวิดีโอเฉย
เอา
โอ้นี่นะงูบ่เข้าเลย
มันใหญ่เนี่ย
โอ้โอ้
ขึ้นมาเด้อนี่มันขึ้นมากลางพี่นะ
เอาแคปนี่ถือนี่
มันเนี่ยผมมันบืนขึ้นมากูกี่จานตัวบักใหญ่นี่แหละ มาเห็นกูเลยแล่นลงเลย ว้ายคือกันเนาะเพิ่นว่าได้
มันอยู่คือกันตั้งนี่ก็ว่า
จบดีๆนะเธอ
เดี๋ยวจักโตเลย
จังไหนวัน
ปรากฏบ่
ผัวกับปล่อยปลาหลินเมียกับหลินปลานะ
โคตรบ่น่ะ
โอ้ ยังนี่
โอ้ยมันกับตุ๊กนะหัว
สิหัวซักลงนี้
โคตรหนึ่ง
กดไม่ใครได้
นั่นแหละลงมา
เอา มันไปใส่เลย
เด้มาละ
อันเด็กมันตับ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 
ไม่ยังตับ
ตับตับตับ
ตับ
มันเล่นอยู่ใน
แล้วตับตับตับ
เล่นลงไปเลยไง
นี่แหละดึกดักดึกดัก
เอามาตักน้ำมา
บ่ต้องติ๊กแล้วเดี๋ยวสิจับ
ตอดเข้าไปมือนิ่มๆ
รู้เรื่องบ่
เออ เจ็บเจ็บ
ปักกระเด็ดปัก
เอา
เอาคอยเด้อ
จักโตพี่จักโต
เอา
ตัว
อย่า
ลง
พี่ไปได้เนี่ยเพิ่นบ่แหนี่
เอาของมันตรงโต
โอ้ยว่าเพิ่นฉลาดแล้วเนาะ
เป็นปลาสิว่าสลัดโคตร
จับดีๆให้เร็ว
ยังเกินหั่นน่ะ ตัวบักใหญ่นี่ยัง
ยังตัวนึง
อนาคตดา
ใหญ่นะตัว เหลืองก็คือ ขี้
เฮ็ดหยังเนี่ยถ่ายเอาหำก่อนวะ
ใส่ห้ามผัว โอ้เขาว่าซ้ำกันกับปลาดุก คนอะไรน่ารักจัง ย่ออีกบ่โกนนี่โกนนี่ก็มีอีกได้เนี่ย
ขึ้นมาปฏิปักตีนเจ้าของสุดเลยเนาะ
ยาว
อืม
โกนต่อนะโกนนี่นี่
นี่บ่
โกนมางกมาเงกอย่างนี้
มันเห็นอนาคตดาเขาเป็นไงฮะ
ของแท้มาแล้ว
สาวจัน
โอ้คักลีมันเนี่ยปลาดุกตัวนี้
ได้เฮ้ยสองตัว10,000นะเนาะเงา
โอ้15ปุ๊
โอ้
ขาย10,000
ข้าเจ้าขายชา
20,000
เฮ้ย
ว่า
สองตัวสิบสองตัวสิบ
อันนี้ โอ้ยบักใหญ่นึงตัวนี้นะ
บ่ถึง
เบิ้งสิเอาให้
เอาเทน้ำเทน้ำ
ใช่น่ะ
เอาอันแนวมาตั้งน้ำไหม
ลงเนาะ
ย่อบ่ได้บ่เฮ้ย
เต็มแหละเต็มกระถางแล้ว นะ
ไหลลงมานะแม่โคโลเทิง
เอา เอาน้ำมาสาดแน่ ใครมีแนวตั้งน้ำนะมันบ่ลงนั่น
มันยังขึ้นไปจกมันนะ
มันก็เฮ็ดคือสอง
แห้งจกมันยังขึ้น
เด้อ
หัน
ดึงเด้อ
หันหนักหนักมา